ใช่ครับ
คือถ้าเดินกันในลักษณะแบบนี้เนี่ยไอ้ปัญหาคาราคาซังเรื่องของกองหนี้ NPL เนี่ยมันจะค่อยๆทุเลาเบาบางลงไปโดยปริยายไหมอาจารย์ล่ะ
ใช่ครับครับ
อะฮะครับ
หรือจริงๆแล้วก็จะทำเป็น sector ก็ได้นะครับเช่นวันนี้ถ้าดูตามวงเงินกู้ของแบงก์ชาตินะครับในส่วน SME นะครับ
เออ ครับ อืม
ซึ่งแปลกดีครับในไตรมาสที่1เนี่ยนะครับเรายังมี outstanding loan วงเงินสินเชื่อคงค้างของ SME อยู่5ล้านล้านอยู่เลยครับพี่บ๊วยพี่สุชัยครับ
เฮ้ย โอ้
แต่วันนี้เนี่ยนะครับวงเงินคงค้างเหลือ 3.58 ล้านเอง
เออ
มันหายไปไหนล่ะ 1.5 ล้านล้านก็ไม่รู้อาจจะไปเป็นอะไรอ่ะดึงออกไปนอกไปแปลงเป็นไอ้อะไรอ่ะ
เออ
NPL หรือตั้งพักเอาไว้อะไรหรือเปล่านะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันถึง
เออ ครับ
ถูกดึงออกไปผม
อืม
ยอดที่ตั้งพักได้
ได้ตัวเลข
ข้อมูลเนี่ย
ไตรมาส 3ครับ
อาจารย์นะยอดที่ตั้งพรรคของ SME ที่แบงก์ชาติเคยพูดออกมาล่าสุดเนี่ย
ครับ
มัน 1.35 ล้านล้านบาท
ใช่ 1.35 ล้านล้านบาท
ก็เลยไม่รู้ว่าตัวนี้ดิฟกันที่อาจารย์พักพูดอะ
ถูกครับ ใช่เลยครับ
ใกล้ไหมใกล้ไหม
1.35
อ๋อ
ครับ
เออหายไป 1.35
ใช่ไปบวกกับ 3.5 ก็5ล้านพอดีครับ
เออ
อันนี้คือตัวที่เขาพัก
อะฮะ ครับที่พักหนี้ไว้อะฮะ
ครับ
pending อยู่ครับครับ
ครับ
ครับ
อืม
เนี่ยครับเพราะว่าเพราะนั้นถ้าไปดูตรงนี้เนี่ยนะครับยอด 3.5 ล้านล้านเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเน็ตไปละในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราไปดูอีกว่า
อืม
3.5 ล้านล้านเนี่ยตัวไหนเป็นตัวใหญ่มากๆนะครับตัวใหญ่มากๆเลยก็คือเรื่องของการขายส่งค้าปลีกนะครับรถซ่อมรถจักรยานยนต์นู่นเนี่ยอันนี้เยอะสุดเลยครับปาเข้าไปตั้ง
ครับ อ๋อ ครับ
1.1 ล้านนะครับที่ยังอยู่ในนี้นะครับตัวที่ 2ก็คือการผลิตนะครับประมาณ
อา ครับ
600,000 กว่าล้านตัวที่3คืออสังหาริมทรัพย์ 400,000 กว่าล้าน
อืม
แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือที่พักแรมแล้วก็บริการธุรกิจบริการด้านอาหาร
ครับ
275,000 ล้านตอนแรกก็สงสัยครับพี่สุชัยพี่บ๊วยว่าทำไมมันเหลือ
เออ
200,000 กว่าล้านทั้งๆที่เมื่อก่อนมันมากกว่านี้ก็สรุปก็อย่างที่แบงก์ชาติบอกนะครับที่พี่
เออ ครับ อ๋อพักหนี้ไว้เออ
อาจารย์สุชัยบอกก็คือเขาเป็นการพักหนี้เอาไว้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูแบบนี้ก็คือว่าก็แล้วแต่วงเงินที่จะเอามาสนับสนุนตรงนี้ก็จะเอามาดูว่าเอาไป matching sector ไหนนะครับเช่น
อืม
sector ที่พักแรมบริการด้านอาหารเนี่ย
ครับ
200,000 กว่าล้านอาจจะ aim ไปเลยว่ามากกว่าครึ่ง
เออครับ
มีปัญหาก็เซ็ตวงเงินมาช่วยมีปัญหาหมายความว่าอาจจะ
เออ
มีปัญหาในเรื่องของการจ่ายสินเชื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเรามองว่า
อืม อือฮึ
100% มันคือเท่าไหร่ 100% มันต้องจ่ายดอกเบี้ยสมมติว่า 7% นะครับ
อืม
7% มันก็จะตกประมาณสัก
ครับ
19,000 กว่าล้าน
อะฮะ
ในหมวดของ ที่พักนะครับ 19,000 กว่าล้าน 7% ของ 275,000 ล้าน
อืม
19,000 กว่าล้านเนี่ยก็คือ ผู้ประกอบการอาจจะจ่ายเองได้ไม่ถึงครึ่งหรือเอาครึ่งครึ่งเนี่ยก็จ่ายไป
อืม อืม
แล้วก็ที่เหลือรัฐบาลก็อาจจะตั้งอะไรขึ้นมาเพื่อช่วยในการจ่ายไปก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อไม่ให้ธนาคารสถาบันการเงินมีปัญหาแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าตัวที่รัฐบาลจ่ายให้เนี่ยจะ
ครับ ใช่ มีปัญหาอา
turn ไปเป็นอะไรให้กับกิจการแบบนี้ครับ
ครับ เออ
ครับก็อาจจะเป็นแต่ละ
ครับ
sector นะครับเพราะว่าวงเงินมันก็จะคำนวณได้จากในส่วนนี้นี่คือ1 ปีนะครับไม่ใช่
อืม อืม ครับ
1เดือนนี่คือ1 ปีที่มันเกิดเท่านี้แ
อ่า
เออ
ต่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเรามีวงเงินค้างอยู่ตั้ง 7-8 หมื่นล้านอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเข้ามาอุดรูรั่วตรงนี้เพื่อให้กิจการสามารถดำเนินการต่อไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องดูแบบนี้ครับว่า
ครับ อืม
เงินที่เป็นแบบนี้คือปัญหาทางด้าน finance เนี่ยปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาสุดท้ายครับนะครับพี่พจน์พี่สุรชัย
อืมครับ
มันเป็นปัญหาสุดท้ายมันคือแบบสุดแล้วมันเลยเกิดปัญหา
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ไปแก้ปัญหาที่ต้นทางนะครับคือบรรทัดบนคือรายได้
ครับ อืม
นะบรรทัด2คือค่าใช้จ่าย
ครับเออ
นะครับถ้าเราไม่ได้
บัญชี 5 บรรทัดใช่ไหมอาจารย์บัญชี5บรรทัด <chuckles> อา
ถ้าเราไม่ไปแก้บรรทัดบนเนี่ยนะครับ ยังไงไอ้บรรทัดล่างมันก็เขาเรียกว่า
ครับ
อุดรูรั่วไป
อืม
นะมันก็ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะดังนั้นเนี่ยนอกเหนือไปจากการแก้ปัญหาเรื่องการอุดหนุนคนละครึ่งเรื่องการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นที่ปลายน้ำและปลายทางแล้วนะครับมันต้องไปแก้บรรทัดบนด้วยว่าทำยังไงให้ไปท่องเที่ยวซึ่งก็แน่นอนโครงการไปเที่ยวคนละครึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ เออ ครับอืม อืม เออ อืม
เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยครับให้มันเที่ยวด้วยกันจริงๆแบบคนละครึ่งได้ไหมนะครับวงเงินมันก็อาจจะเซ็ตให้เพิ่มไปกว่าเดิมอีกนะครับ
ครับ อืม อะฮะ
อย่างนี้นะครับมันก็จะช่วย SME ได้อย่างน้อยๆก็กระตุ้นทำให้เกิดการหมุนเวียนการอยากไปเที่ยวแล้วก็ต้องทำให้มันง่ายนะครับต้องทำให้มันง่ายอย่าทำให้มันยากง่ายอะไรทำได้ไงง่ายๆไม่มีอะไรเลยครับอยากไปเที่ยวไหนไปเที่ยวเลยครับ
อืม ครับ ใช่ๆ เออ
เออ
ครับพอไปเที่ยวจ่ายตังค์เสร็จก็ใ
ครับ
จ่ายคนครึ่ง
ห้แต่ละที่ลงทะเบียนแล้วก็จ่ายตังค์ก็เน็ตกันที่ตรงนั้นเลยครับ
เออครับ
เอาไอ้เป๋าตังค์เนี่ยไปยิงตูมเดียวลดคนละครึ่งจบแล้ว
เออ ครับ
จบ
เนี่ยไม่ต้องเรื่องมาก
เออก็เรียกว่าให้โรงแรมเนี่ยเป็น clearing house แทน
ครับ
เหมือนกับ kick back กลับมาให้เราที่เป็นลูกค้าไปเช็คอินค่าห้อง2,000อ้าวโรงแรมเช็คkick
ใช่
back กลับมา1,000 แล้วจ่าย1,000แล้วโรงแรมก็ไปวางบิลกับรัฐบาลไป
ครับ ใช่ครับครับอันนี้ก็ชัดเจน
อะฮะเออ
แสดง
เลยครับ
อาจารย์แสดงว่าคนคิดสูตรของกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ ครับ
กับคนคิดสูตรคนละครึ่งของกระทรวงคลังเนี่ย
เออ
ไม่เคยคุยกันมาก่อน
ไม่เคยคุยครับครับ
<laughs> ใช่ๆ
จำได้ครับคุณกรณ์เคยพูดแบบนี้เลยครับพี่สุชัยคุณกรณ์เคยบอกว่าเขาเนี่ยเสียดายมากนะครับเพราะวันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆโครงการคนละครึ่งเนี่ยมันไป
อะฮะ อืม
spark ทำให้เกิดแพลตฟอร์มของไทยแท้ๆของประเทศไทยแท้ๆเนี่ยขึ้นมา
อืม ครับ เออเออ
เนื่องจากมันมีคนใช้บริการทั้ง10ล้านคน
ครับ
และมันมีร้านค้าอยู่ตั้ง
ใช่
700,000 600,000 700,000 แห่งที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้เพราะนั้นมันถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่
ใช่
มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำแพลตฟอร์มแต่โอเคแพลตฟอร์มอันนี้มันไม่ใช่แพลตฟอร์มซื้อ
เออ ครับ
ทำมาค้าขายมันเป็นแพลตฟอร์ม
อืม
clearing เฉยๆนะครับต้องยอมรับนิดนึงมันถึงเกิดช่องว่างก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะเอาของไปวางแล้วก็ตัดของตัดอะไรแบบเดียวกับไอตัวแพลตฟอร์ม
อืม
e-commerce ได้คือมันยังไม่ใช่
อืม
e-commerce แต่อย่างน้อยๆมันถูกสร้างมาแล้วเพื่อรองรับ e-commerce เบื้องต้นได้แล้วนะครับก็คือวันนี้การซื้อขายของมันไม่สนใจ QR มันไม่สนใจว่ามีของหรือไม่มีของนะเพราะฉะนั้นคนหัวใสบางคนมันถึงไปรวมหัวกันนะครับที่จะโกงรัฐโกงอะไรแบบนี้นะครับคือขายของแต่ไม่มีของให้แต่ได้ตังค์จากรัฐครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ อาๆ
อะไรแบบนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ
ครับ
มี
มันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังดีที่มันรวมคนมาได้ละทั้งฝั่ง
อาจารย์
อืม
ซื้อทั้งฝั่งผู้ประกอบการ10ล้านฝั่งซื้อผู้ประกอบการอีก 6-7 แสนคนดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพัฒนาจากตรงนี้ต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในเรื่องของอีคอมเมิร์ซได้ไม่ต้องไปพึ่งพาแพลตฟอร์ม
เออ อืม ใช
ฝรั่งหมด่เลยนะครับดูดข้อมูลไปหมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็อันที่2ก็คือว่า
อืม
เมื่อเราสามารถจะผูกแพลตฟอร์มอันนี้กับของที่มีอยู่ได้ก็คือให้เป็นอีคอมเมิร์ซที่แท้จริงมันก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์หรือดำเนินการอะไรต่างๆต่อไปได้มันก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่า
อืม ครับ อือฮึ
รัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยกระทรวงดิจิทัลเป็นเจ้าของ งบประมาณมั้งนะครับกระทรวงการคลังเป็นเจ้าของเงินข้อมูลอยู่กับกระทรวงการคลัง
อืม ครับ
นะครับ ธนาคารกรุงไทยเป็นคนพัฒนา
อืม
แอปอะไรนี้เขาบอกว่ามันกระจัดกระจายอยู่หลายที่ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีคนที่ดูแลคนหนึ่งที่ชัดเจนมันก็จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปได้ครับ
เออ ครับ
ที่หวาดเสียวที่หวาดเสียวคือเจ้าของแอปเนี่ยกลับกลายเป็นจะไม่ใช่แบงก์รัฐแล้วด้วย
อืม เออ <laughs>
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ ใช่
โอ้ Big Data นี่ก้อนใหญ่มากนะ
ก้อนใหญ่มากเลยครับ
อะฮะ ใช่แล้วทั้งบัตรคนจนก็อยู่กับกรุงไทย
ที่จริง
ใช่ครับทุกเรื่องเลยครับครับทุกเรื่องของรัฐบาลที่ทำครับ
เออครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมก็คืองบที่ให้กระทรวงท่องเที่ยวทำแล้วถ้าไม่
เออ
work ก็ตัดยุบย่อกลับมากองไว้ใน
เออ ใช่
ครับ
คนละครึ่ง
อืม
ครับใช่
แล้วถ้าเกิด เห็นว่าดีเห็นว่าชอบแล้วมั่นใจแล้วว่าคนละครึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีประชาชน happy
อืม อืม
อืม
ครับ
ร้านค้า happy เนี่ยผมคิดว่า
อืม
ก็เปลี่ยนหางเสือมาทำเรื่องนี้ไปเลย
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็เพิ่มไปเป็นแสนล้านก็ได้
ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
ดีไหมฮะเรา
ใช่
อืม
อะฮะ
ก็เสนอให้ยุบย่อยโครงการที่สารพัดออกมาที่พี่บ๊วยเคยไปจดมานะตั้ง
อืมๆ
ไปจดมาครับเต็มไปหมด
10 กว่าโครงการเนี่ย
โอ้โฮ จับไม่หวั่นไหวจริง
เขย่ามารวมเป็นถังเดียวไปเลยมีพลังดีกว่า
อะฮะ ครับ
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือบรรดาร้านค้าร้านรวงที่เขา
อืม
เห็นว่ารอบนี้ เขาอยากจะใช้สิทธิ์ด้วยนะผมว่าโอเพนแล้วดึงเข้าให้ระบบ
อา ครับอืม
ความจริงมันจะเป็นโอกาสที่ดีของกรมสรรพากรด้วยซ้ำนะถ้าเกิดเข้าระบบ
เออใช่ๆ อะฮะ
ผมก็คิดว่าเจ้าของร้านกิจการ SME เขาก็ไม่ได้กังวลเรื่องภาษีแล้วอะ
อืม
เขากังวลเรื่องบรรทัดแรกของอาจารย์อารักษ์
ใช่เรื่องรายได้
<chuckles> ครับ
เรื่องรายได้เออ
อืม
แล้วจะต่อยอดก็ต้องเรียนตรงๆนะอาจารย์
คือถ้า ใช่ไหม ครับ
รอบนี้ ผมก็ขอเสนอยุบย่ออีกส่วนหนึ่งของพวกบรรดาสินเชื่อพิเศษทั้งหลาย
ครับ
อือฮึ
บรรดามาตรการสินเชื่อรัฐทั้งหลายเนี่ย
อืมใช่ใช่
ช่วยสังคายนาแล้วเหลือเท่าไหร่ตัดคัตออฟเลยได้ไหม
อืมครับ
แล้วเอามากองรวมเป็นกองใหญ่ไปเลยได้ไหม
อืม
เออ
แล้วก็วิ่งตามไอ้คนละครึ่งไป
ใช่
เพราะว่าร้านค้ามีข้อมูลว่าเขา
ครับ
ขายออกมายอดขายต่อเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เออ
แล้วปล่อยกู้เขาไม่ต้องไปดูแล้ว
ครับ ใช่ คือดู
อันนี้เขาเรียกปล่อยกู้ตาม Big Data ของยอดขายเลย
อืมใช่ครับ
ครับอืม
นะอาจารย์
เหมือนแอนกรุ๊ปเหมือน
อืม
ก็ในเมื่อไปกู้
แอนกรุ๊ป <chuckles>
เออเออใช่ใช่
ในเมื่อไปกู้แบงค์เนี่ยนะคุณก็มักจะไปตำหนิเข้าไปต่อไปดูเข้าไปวิเคราะห์ว่า
อืม
เออ
รายได้เป็นยังไง
ครับ
รายได้พอจ่ายหนี้ไหม
อืม
อ้าวก็นี่ไงรายได้อยู่ในมือ
อืม ครับ คุณเห็นกระแสเงินสดทุกวันใช่ไหมอาจารย์
ชัดๆเลยเอา3 เดือน
ใช่ครับใช่ครับ
สุรชัยเออ
คุณรู้เลย ร้านเนี้ย
เออ
ขายข้าวแกงเนี่ย
ครับ
เขาผ่านคนละครึ่งกูเห็นเลย
เออ
จริงไหมอาจารย์
ครับ
แล้ววันสมมติเขาขายวันละหมื่น
เออ ครับ
เดือนหนึ่ง300,000
อืม
แต่ถ้าเขามาขอกู้แบงค์300,000เนี่ย
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องแทบผมว่าไม่ต้องดูอะไรแล้วอะ
อืม อะฮะ
ถ้าดูความสามารถชำระหนี้แปลว่าเขามี
ครับ
ตัวเลขเขาชัดอยู่แล้ว
ใช่
แต่พอปกติไปยื่นกู้คุณสมบัติผ่านเสร็จปุ๊บก็จะมาดูว่าเอาแล้วธุรกิจ
เออ ดู statement
ดู statement ดูธุรกิจ
<chuckles>
อืม
โอ้รอบนี้เนี่ยคนละครึ่งนี้มามันโคตรดีกว่า statement อีก
เออเอ๊ะ statement เนี่ยขอเป็นความรู้หน่อยเถอะ Mr. Banker อาจารย์สุรชัยเอาไปทำใหม่อะ
<chuckles>
statement ย้อนหลัง3เดือน6เดือนอะ ชีวิตผมจะอยู่เพื่อวันข้างหน้านะผมไม่ได้อยู่เพื่อวันที่ผมผ่านมาแล้วนะ
คืออย่างนี้เวลาวิเคราะห์สินเชื่อเนี่ยมัน
ครับ
ดูสถิติเก่าย้อนหลัง
ครับ
เพื่อให้เกิดความแน่ใจของ ผลงานในอดีต
ครับ
เช่นสมมุติว่าดู statement 6เดือนเนี่ยให้แน่ใจว่าใน6เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อะฮะ ครับ
ยอดขายมันใกล้เคียงกับที่ควรจะเป็น
อะฮะ
บางคนไม่เอาเงินเข้าบัญชีมันถึงก็ออกมาตัวเลขขัดแย้งกัน
ครับอืม
นะครับร้านอาหารบางแห่งขายเดือน3
ครับ
ล้าน
ครับ
แต่เข้าบัญชี300,000
เออ
ไอ้งี้เขาก็เลยมองว่า
เออ
statement เป็นเครื่องมือในการที่ให้แบงค์ดูว่าสถิติของผล
อืม ครับอะฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ย
เออ
ทำไมเขาต้องดู6เดือนเขาดูเพื่อเฉลี่ยเพราะบางเดือนมันอาจจะขึ้นบางเดือนมันอาจจะลง
อะฮะ อืม ครับ
นะครับ
เออ
อันนี้เป็นรายได้ที่ไม่แน่นอนเหมือนมนุษย์เงินเดือนไง
อืม แต่ข้อ
อันนี้พอมาถึงคนละครึ่ง
ใช่ไหม